อิงโกะสมาชิกวง PiXXiE
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สมาชิกสาวน้อยแสนซนปนความใส่ซื่อ มาพร้อมกับเอกลักษณ์บนใบหน้าที่มีความหมวยแต่รวยเสน่ห์ค่ะ คลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับน้องอิงโกะให้มากขึ้นกันค่ะ อิงโกะนะคะมีพลังความน่ารักแบบล้นหลามมากๆ น้องอิงโกะนะคะ หรือกินปาลีเนี่ย เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พศ 2545 ชื่นชอบการร้องเพลงตั้งแต่ยังเด็กๆ ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ น้องอิงโกะเนี่ยเคยเดบิวต์เป็นศิลปินในนามของวง Violet มีผลงานออกมาหนึ่งเพลง แต่ไม่เป็นที่ประทับใจไม่เป็นที่รู้จักมากนัก และหลังจากนั้นนะคะ ก็เข้าร่วมเป็นศิลปินฝึกหัดของ Lit Entertainment ในที่สุดก็รวมตัวกับสมาชิกอีก 2 คนเดบิวต์ในนามวง PiXXiE และมีผลงานเพลงฮิตอยู่ในณขณะนี้ และสำหรับเพลงฮิตที่เซ็กซี่ที่สุดณขณะนี้ ก็ได้แก่เพลงติดฝนที่บอกเลยว่ายังไงต้องร้องเป็นและติดหูมากๆค่ะ หากใครนะคะอยากไปส่องความน่ารักสดใส ความหมวยอินเตอร์ของน้องอิงโกะแอดมินจะทิ้ง IG ของน้องไว้ให้ทางด้านล่าง แล้วพวกเราก็เข้าไปส่องกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset